คำว่า如何กับคำว่า怎么ต่างกันยังไงคำว่า如何กับคำว่า怎么นะครับ มันจะมีจุดเหมือนกันอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถแปลว่ายังไงได้ทั้งคู่นะครับ อย่างเช่น你怎么来的กับ你如何来的อ่าก็จะแปลว่าคุณมายังไงนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของมันนะครับ ข้อแรกก็คือคำว่า如何จะเป็นภาษาเขียน ส่วนคำว่า怎么จะเป็นภาษาพูดนะครับ ส่วนที่สองนะครับ อันนี้ก็จะต่างกันเยอะเลย ก็คือคำว่า如何ไม่สามารถทำถึงเหตุผลได้ แต่ว่า怎么สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น今天的天气怎么这么冷啊今天的天气怎么这么冷啊ก็จะแปลว่าทำไมอากาศวันนี้ถึงหนาวขนาดนี้ได้นะ ส่วนในกรณีแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้คำว่า如何ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายที่ต่างกันนะครับ ก็คือคำว่า如何สามารถไว้ท้ายประโยคได้นะครับ อย่างเช่น你最近身体如何ก็คือช่วงนี้ร่างกายของคุณเป็นยังไงบ้าง你最近身体如何ส่วนคำว่า怎么สามารถไว้ที่ต้นประโยคได้นะครับ อย่างเช่น怎么你还不相信我啦ก็จะแปลว่ายังไงคุณไม่เชื่อใจฉันหรอ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของคำว่า如何กับคำว่า怎么นะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย